เกษตรมั่นคง อุตสาหกรรมมั่งคั่ง การค้ารุ่งเรือง เมืองศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดปราจีนบุรี ห่างจากตัวเมืองจังหวัดปราจีนบุรีประมาณ 21 กิโลเมตร มีพื้นที่ 413.813 ตารางกิโลเมตร ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอเมืองปราจีนบุรี และอำเภอประจันตคาม ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอกบินทร์บุรี ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอสนามชัยเขต และอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอศรีมโหสถ และอำเภอเมืองปราจีนบุรี การแบ่งเขตการปกครองท้องที่ แบ่งออกเป็น 10 ตำบล และการแบ่งเขตการปกครองส่วนท้องถิ่น มีองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จำนวน 9 แห่ง มีประชากร 92,276 คน ชาย 45,148 คน หญิง 47,128 คน รวมประชากรแฝง 180,921 คน ลักษณะภูมิประเทศแบ่งออกได้เป็น 2 ลักษณะ 1. พื้นที่ราบลุ่ม ได้แก่ ตำบลบางกุ้ง ตำบลดงกระทงยาม ตำบลหาดยาง ตำบลสัมพันธ์ ตำบลบ้านทาม ตำบลท่าตูม และบางส่วนของตำบลศรีมหาโพธิ์ 2. พื้นที่ราบลุ่มเชิงเขา ได้แก่ ตำบลกอกสมบูรณ์ ตำบลหนองโพง ตำบลหัวหว้า และพื้นที่บางส่วนของตำบลศรีมหาโพธิ์ และตำบลท่าตูม ประชากรแถบนี้ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่ใช้น้ำน้อย เช่น มันสำปะหลัง เป็นต้น อำเภอศรีมหาโพธิ์มีแม่น้ำปราจีนไหลผ่าน 5 ตำบล เส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของชาวศรีมหาโพธิ์ มีพื้นที่เกษตร 145,800 ไร่ คิดเป็น 56% ของพื้นที่ แบ่งเป็นทำนา 61,623 ไร่ ทำไร่ 24,547 ไร่ ไม้ผล 1,992 ไร่ สถานศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน 24 แห่ง สถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาจำนวน 10 แห่ง สถาบันการศึกษาสายอาชีพจำนวน 1 แห่ง สาธารณสุขโรงพยาบาลรัฐ 1 แห่ง โรงพยาบาลเอกชน 2 แห่ง เส้นทางคมนาคมสายหลักของอำเภอศรีมหาโพธิ์ ทางหลวงหมายเลข 304 ศาสนาและวัฒนธรรมการท่องเที่ยว ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ศาสนาอื่นๆ ประมาณร้อยละ 1 คือคริสต์และอิสลาม ศิลปวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีที่สำคัญของอำเภอศรีมหาโพธิ์ คืองานเฉลิมฉลองลายพระหัตถ์ โบราณสถานลายพระหัตถ์ตั้งอยู่ในเขตบ้านโคกขวาง ตำบลหนองโพรง จังหวัดปราจีนบุรี
การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงาน กศน. เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคนตลอดชีวิต ได้มุ่งมั่นขับเคลื่อนภารกิจตามแผนพัฒนาประเทศ นโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการที่มุ่งหวังให้ผู้เรียนทุกช่วงวัยจะได้รับการพัฒนาในทุกมิติ ทั้งในด้านโอกาส ความเท่าเทียม ความเสมอภาค ความปลอดภัย และมีสมรรถนะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 และมีความพร้อมร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน โดยเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย อันจะนำไปสู่การสร้างโอกาส ความเท่าเทียม และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ยกระดับคุณภาพ และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการสำหรับกลุ่มเป้าหมาย
และสร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการ
จากการที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีมหาโพธิ์ได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มาดำเนินการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติตั้งแต่ในเรื่องของการจัดทำแผนคุณภาพการศึกษา และปฏิบัติการประจำปี ซึ่งที่ผ่านมาสถานศึกษาของเราก็ได้มีการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และก็การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย เราก็ได้มีการจัดการศึกษาที่อยู่ภายใต้นโยบายอาทิเช่นในเรื่องของโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ แล้วก็กลุ่มสนใจ ซึ่งสถานศึกษาของเราก็ได้มีการขับเคลื่อนนโยบายการนำไปสู่การปฏิบัติ เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอศรีมหาโพธิ์ได้รับการจัดการศึกษา แล้วก็มองเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ ทั้งนี้เราก็ยังมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการจัดการศึกษา ซึ่งสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืน
ภายใต้การบริหารงาน โดยนางสาวศศิธร จันทรสุข ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีมหาโพธิ์ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เน้นการสร้างสรรค์ความรู้และทักษะให้กับผู้เรียน เพื่อให้มีความพร้อมที่จะเข้าสู่สังคมและตลาดแรงงานในอนาคต นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้พวกเขาเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณค่าต่อสังคม พัฒนาทักษะด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษา และการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ นอกจากนี้ยังมีการเสริมสร้างความรู้ที่หลากหลาย และการส่งเสริมการคิดเชิงวิพากษ์และการแก้ปัญหาของผู้เรียน มีการเสริมสร้างให้การศึกษาที่เหมาะสมและเท่าเทียมกัน สนับสนุนผู้เรียนในการเติบโตและพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีมหาโพธิ์ ส่งเสริมการเรียนรู้สนับสนุนการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ในกระบวนการเรียนรู้ มีการพัฒนาทั้งในเรื่องการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ เช่น นโยบายด้านการศึกษา โครงสร้างหลักสูตร การส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา การสนับสนุนการศึกษาเพื่อผู้เรียนที่มีความต้องการเทคโนโลยีในการสนับสนุนการเรียนรู้ เช่น การใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตในการค้นคว้าข้อมูล การใช้แอปพลิเคชันและซอฟต์แวร์ การฝึกทักษะพื้นฐาน และการสร้างสื่อการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาใช้เทคโนโลยีในการสอนและการจัดการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสอนและการเรียนรู้ มีพัฒนาการวัดและประเมินผลในการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ได้ข้อมูลการประเมินผลที่ถูกต้องและรูปแบบที่เหมาะสม มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของสังคมและตลาดแรงงานในยุคปัจจุบัน การศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง เป็นการจัดการเรียนรู้เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายประชาชนทั่วไป ได้รับการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการ ด้านการพัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน ตามหลักปรัชญาคิดเป็น และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาหลักสูตรอาชีพที่เน้น New Skill Upskill Reskill ที่สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพ บริบทพื้นที่ และความสนใจ พร้อมทั้งช่องทางอาชีพในรูปแบบที่มีความหลากหลายของกลุ่มเป้าหมาย เช่น ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ความต้องการของตลาดแรงงาน และกลุ่มอาชีพใหม่ ยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้าบริการ จากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ที่เน้นส่งเสริมความรู้สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ให้มีคุณภาพมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของตลาด ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม พัฒนาวิสาหกิจชุมชน ตลอดจนเพิ่มช่องทางประชาสัมพันธ์และช่องทางการจำหน่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีมหาโพธิ์ มีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ให้เป็นไปตามความต้องการของผู้เรียนและสังคม โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะทางด้านอาชีพที่มีอยู่เดิม โดยการต่อยอดอาชีพเพื่อสร้างโอกาสการแข่งขันทางการค้า หรือแม้กระทั่งการแข่งขันด้านการตลาดแรงงาน และทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตในสังคม รวมถึงการสอนและส่งเสริมการเรียนรู้ที่เน้นความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหา นำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ในการประกอบอาชีพ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ไม่มีรูปแบบการศึกษาหรือการเรียนรู้ที่ตายตัว ไม่มีหลักสูตรเป็นตัวกำหนดกรอบกิจกรรมหรือขอบข่ายสาระการเรียนรู้ การเรียนรู้ขึ้นอยู่กับความต้องการและแรงจูงใจใฝ่รู้ของแต่ละบุคคล อย่างไรก็ดี เราสามารถจัดกิจกรรมเพื่อเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตามอัธยาศัยได้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีมหาโพธิ์ มีแนวทางจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ประเภทต่างๆ เช่น ห้องสมุดประชาชน การเรียนรู้ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้จากภูมิปัญญาชาวบ้าน กิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรม กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และความรู้ต่างๆ พัฒนาการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยการสนับสนุนสื่อแก่หน่วยงานและแหล่งความรู้ต่างๆ เพื่อตอบสนองกลุ่มเป้าหมาย ทุกเพศทุกวัย ตามความสนใจ และความต้องการ สอดคล้องกับวิถีชีวิต โดยวิธีหลากหลาย มีความยืดหยุ่น ทันต่อเหตุการณ์ จัดบรรยากาศ สถานการณ์ และสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต